สวัสดีครับจันทร์อังคารพุธ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม
มาอยู่กับเรา PP ตัวป่วนนะครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันแล้ว
เกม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 อะไร ไม่คัดเลยอ่ะโอ้
เกม
เกมอะไร
ห้ามเสียงดัง
ห้ามเสียงดัง
เราจะวัดระดับเสียงด้วยว่า
ครับ
ใครที่เสียงดังเกินเท่าไหร่
ห้าสิบเดซิเบล
เออเดี๋ยวเราจะมาเอาเครื่องวัดมาวัดกัน อุปกรณ์ของเรา
ครับ
เอาอามเทเลยครับ หนูๆเด็กๆชอบกันนะครับก็มีมากมายไก่กองเยอะแยะไปหมดเฮ้ยแต่ไอ้ไอ้อันนี้ของหมาไม่ใช่เหรอเอามาไหมเราจะมาจับคลื่นเสียงกันด้วยตัวนี้แน่ถ้าใครเสียงดังเกินห้าสิบเดซิเบลนะคนนั้นจะต้องถูกทำโทษ
แป้งน้ำปลี
ใครโดนใครใครใครจับได้ก็ต้องเอามาป้ายลูกตา
ครับ
ไปแข่งขันกันเลยดีกว่าครับทุกคนกระดาษ
อะไรยังเลยใจเย็นเลยยังไม่ถึงสามเลยหนึ่งสองสามนี่ครับผมชนะ
อุ้ย
พูดเองนะอะไรพูดเอง
ได้ได้ไม่เป็นไร
เอาเกินแล้วนะ
เอายังไม่เอาเลย
ยังไม่เอาเลย
เสียงพูดไม่เกี่ยวนะ
เพียงพูดก็เกี่ยวดิไม่งั้นมันก็ดูยากดิ
เออเอา
อย่าพูดดิ
เออ
ห้าสิบแล้วห้าสิบแล้ว
อะไรวะ
ดูได้ดูในกล้องห้าสิบแล้ว
ยังไม่ทำอะไรเลย
ยังไม่ทำอะไรเลย
ยังไม่ได้แกะกินเลยห้าสิบแล้ว
อ่ะ
ฮึบ
นะ
อะไรอ่ะ
เออไม่ต้อง
หมายเลขสามนี่ไงก็นี่ไง
อันนี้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 ก็ถือว่าแพ้อันนี้ก็ถือว่าออกไปครับ
แซ่บ
ยังครับยังไม่โดนครับ
ก็เนี่ยดูคนดู
ตาแห้ง What the fuck แล้วก็นิ้วกลางป้าย
เฮ้ยแต่มันแสบจริงนะคนน้องๆหนูๆอย่าไปเล่นนะ
ป้ายอย่างนั้นอย่าป้ายเลยดีกว่าป้ายไม่เรียกป้ายหรอกเรียกแต้ม
อ่าอ่า
ซ้ำอ่ะ
เอ้ยอะไรอยู่วะ
เรียบร้อยหมายเลขสอง
อะไรวะ
น้ำปลา
น้ำปลา
เผาเผาลูกเผาเผาเดี๋ยวไตวาย
เอา
แม่งเอายอมแกวะ
ซ้
โอ้ยเกินแล้วห้าสิบเอ็ดมา เลขหนึ่ง
ำเลขหนึ่ง
เฮ้ยโอ้ล่อนจนหกหมดแล้วนะ ยีโกง
มนุษย์แค่แปลงร่าง
ก็คือใช้แป้งธรรมดาแล้วเป็นแป้งเย็นนะทุกคน
แล้วผมจะลืมตาแล้ว
สองสามกระดาษ
อ่า
Oh my god Wow หน่อยเดียวไปห้าสิบเจ็ดแล้วเกี่ยวอะเลขหนึ่งอะอ่าได้เลขหนึ่งโอ้ เมื่อกี้
แม่งหก
เมื่อกี้พ่อยังเอาเองไม่เยอะขนาดนี้
ไม่มันรูมันใหญ่
อ้าวเขาบอกให้หลับตา
มาลากมันดิอ่ะ หืมว้ามดูดิเฮ้ย อะไรวะกูไม่โดนตาเลย
ถ้าแพ้รอบนี้โดนทุกอย่างสามอันเลย
เฮ้ยคุยเออ
เว้ย
ขึ้นละ ห้าสิบสองใช่ไหม
ตาดีกันเหลือเกิน
มองยาก
เลขสองเอ๊ะอะไรวะแม่งป่ามันโคตรโคตรแพงอ่ะกลิ่นมันแรงจริงอ่ะหนึ่ง สองสาม
อันนี้คือความรู้สึกของพ่อนะผมจะแปลออกเป็นภาษา อืมกลิ่นก็แรงอ่ะ
นี่อาร์มก็แพ้ไปหนึ่งตา
โอเค
พ่อโดนไปกี่ตาวะ
สี่
พ่อโดนผมโดนไปสี่ตานะครับแล้วไงก็ใครที่ชื่นชอบพวกเรานะครับ PP ตัวป่วนนะครับช่องเราก็โปรดติดตามกันได้เจอคลิปของเราเราได้ในวันศุกร์กับวันอาทิตย์นะครับบ่ายสามโมงถ้าใครอยากจะดูพวกเราก็ดูได้ทุกวันน่ะจันทร์ถึงอาทิตย์อ่ะดูได้หมดนะครับขอตัวลาก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ก็สวัสดี
คิดมากอย่าคิดมากนะครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้ก็สวัสดีครับผม
จากฉันเธอรู้ไหมฉันคิดเช่นไร เมื่อไม่มีเธอ